กลับมาจากไอ้ที่ว่าไปปะไอ้ที่ว่าไอ้ หอยเชอรี่น่ะ
ฮะ อ๋อที่ว่าไปยิ
ก็เลยมาดักบ่วงหลัวบ้าน
งหนูช่วงปีใหม่ใช่ไหม
ไอ้ที่ว่าไปดักไอ้นั่น แม่ เขาไปเปลี่ยนเปลี่ยนอะไร อาจารย์ไม่ได้รู้แต่ว่าได้กระตังมากกว่าเขาอาจารย์ทำยังไงลองเล่าให้ฟังดู
อ๋อ เอ๊ะ ไป ดักวงดักหนูใช่ไหม
ใช่
เออเรื่องคือเป็นงี้ปีใหม่
ไม่ใช่หนูแต่มีกระตังใช่นะมัน
เครื่องเสียงมันดังนอนไม่ได้
อืม
เราก็ไปดักหนูปีใหม่พอดีเนาะ150 คัน ไปดูรอบแรก1 ทุ่มก็ไม่ติด
น้ำมาไหม
รอบสอง4 ทุ่มก็ไม่ติด พอแต่6 ทุ่มนั่นแหละแกเอ้ย
ได้เลยไหม
พอดี
ได้เลยไหม
เสียงแบบตู้มกันตามเลย
อืม
เต็มท่งเลยตาแดงโลเลยติด
เมื่อนั้น
เอาไหนก่อน
บ่วงทุกคันเลย
อันไหนก็ได้ แต่เมื่อนั้นเลย
หมามัน <laughs> ตื่นผู้มา ไอ้เขามาจุดผู้ตอน6 ทุ่มหมามันตื่นผู้มาติดบ่วงทุกคันเลย
ไอ้บวงหูเลยตึงเลย
โอ้โห วิ่งมาเข้าสู้
อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าหมาก็ไม่รู้ว่าหมาใครเนาะ
เออ
ไอ้ดำหนีมึงจะไปติดบ่วงไงหาเจนี่
จับหมาขังโอ่งขังซุ่มไว้สัตว์
จับมาขังไว้
ตอนเช้า
หมามันตื่นผู้
ก็มันรับมันตื่นบุกเขาก็มาตามหาหมาบางทีก็มาแต่นู้นแต่ไหนโอ้ไกลเนาะอาจารย์เนาะ
มันตื่นผู้มา เต็มถุงเลยติดบ่วงเลย
แม่ก็ให้ตัวละ200 300
ก็ให้ตัวละ200-300
50กว่าตัวหมดจาน แม่กูละกูหักบ่วงหนูทิ้งหมดเลยเลยไม่เป็นไร
โอ้
โอ้ครับ
เองน่ะเองไม่ชอบอะไรดอกไอ้ชอบไอ้ขโมยต้นไม้ในต้น5 บาทน่ะนะ มึงจะไปไหนน่ะนะ
พอแต่
นั่น
ตอนสาย
ไอ้นั่น กูแต่ก่อนนี่เขาขโมยต้นมันก็แต่ต้นมันมันแพง
ต้น5 บาทเนาะ
เออไอ้ เขาเรียก ไอ้พันธุ์อะไรนะไอ้
ที่ส่งออกไปนอกตัวนั้นเนาะไอ้อะไรมังกรอะไรสักอย่างเนี่ย
กินมาก่อน
เก็บมังกรอะไรนี่แหละ
อะไรประมาณนั้นประมาณนั้น
ตัวละ5 บาทเขามัดไว้มัดไว้ก็เลยเขาไอ้ผัวเมียกับไปนอนเฝ้าต้นมันเนาะเออไปนอนเฝ้าต้นมัน นอนไปสักพักหนึ่งไอ้เจ้าผัวเนี่ยก็เลยเห็นแสงแวบๆมาแหละลอยๆมาแหละมา
อ่า อ่าอ่า อ่า
ว่าไอ้สุนตีนนี่ว่ามึงว่า ผัวก็แม่มึงว่านอนรออยู่นี่เด้อว่ะ
อ่า
นอนรออยู่นี่เด้อว่ะ เดินไปสุกอยู่กับคอมันก็ลัดนาไว้อย่างนี้เห็นไหมพอใจเสียงมาถึงกันเนี่ย
แสงอะไร
มึงจะไปไหนวะ มาแสงหาย
เออ
ไม่รู้ว่าแสงอะไร
แสงอะไร
ผีกระมุก
แสงที่ก็มอง
โอ้
เออ
ฉันยังไม่รู้ชะตากรรมผีกระมุกตัวนั้นเลยจะเกาะจะเป็นตายยังไง
เออมันต่างคนต่างตกใจกัน
มันจะตายต่ำสองมันตกใจตายเลย
ไอ้คนไปหลอกไอ้คนไปหลอกผีทำไงกันนี่
มาไอ้คนไอ้นั่นก็ รู้ว่าเป็นผีกระมุก
เออ
ไข่ด้วย
ใครเยอะมึงเลย
ไข่ด้วย
ตาม